ไปเลยไปเลยไปเลย เออ วันนี้มาเยอะว่ะ สงสัยแง่งไม้กางเขนจริง สงสัย ไม่จริงเลย เราใช้ไม้กางเขนมันกั้นด้วยนะโอเค โอ้ shit โอ้ shit บายบาย เราซ่อได้เรารอดได้ ไม้กางเขนเอาเชี่ย เขาแย่งไม่ได้หรอกไม่หรอก จะจะแดกยาเม็ดเลย โอ้ชิตไอ้หนู ไอ้เหี้ยน้องเร็วๆ เราจะเข้าไปเลย ฮะ โอ้ shit เออต้องไปล่างไงเนี่ย เจอไปเอาน้องกระเขน เจอแล้วมันก็เขียน เย้ ไม่กันเคนไม่กันเคน หยุดดิ เดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอ ทุกทีนะ มันหาครบยังเนี่ย เฮ้ยมาใช้เหมือนกันนะ เออ ว่าไป อ้าว ตกใจ เอา เอาเอาเอา เอา อันนี้แบบมันไม่ไม่เห็นนะ แต่มันต้องเอายังไงเพื่อน คิดดูดิ มึงใช้ไม้กางเขนนะใช้อย่างนี้เหรอ แต่ลองดูหน่อยสิ เอ้ย ลองรอดจริงกับป่าเอ้ยมาดิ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  เบรกเขาโอ้ย shit โอ้ shit โอ้ shit มันเอาไปยัง เร็วๆ อ่าถ้าเป็นหวัด ดูเสร็จยังเนี่ยทำดูเสร็จยัง ไม่ใช่ละ ผิด ไม่แล้วละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมาได้ไงวะ เบคอนข้างหลังอ่ะ เขาอยู่ข้างบนอ่ะ ไอ อืม ห้องที่ร้อยสามสิบแปด มากดให้หน่อยนี่เพื่อน อีหนูอยู่ข้างบน ลองดูหน่อยสิว่ามันทำยังไง มันทำยังไงลองมาขึ้นเลย
ไปไปไปออกข้างนอกไป
เอาปาโทรศัพท์ พอแล้วไหม พอแล้ว อีนุกอยู่ข้างบน เฮ้ย